ครับทีนี้พาท่านผู้ชมมานั่งเรือนะครับเนาะ นั่งเรือที่ท่าน้ำนนทบุรีครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้พาพี่น้องนั่งเรือชมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ นี่ครับกำลังยางมาถึงขึ้นเรือแล้วครับ ค่าโดยสารก็คนละ16 บาทนะครับเนาะ นี่ครับ กำลังยางมา ถึงท่าเรือนะครับเนาะ เดี๋ยวไปทางกะ ท่าเรือท่าช้างนะครับเนาะคลิปนี้พาท่านผู้ชมไป เที่ยวกรุงเทพมหานครครับผมนี่ครับหมวงนางครับ เดี๋ยวหาหมวงนางก่อนนะพี่น้อง นี่ครับ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ นี่ครับ ลมเย็นสบายดีครับพี่น้อง นี่ครับผู้โดยสารทั้งบนเรือก็ขึ้นมานั่งบนเรือแล้วครับ คลิปนี้พาพี่น้องมาเที่ยว ล่องเรือ